สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุไฟทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องหมอโต๊ดกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานคนที่อยู่ในใจคุณเขาคิดถึงคุณไหมของชาวธาตุไฟ ธาตุไฟได้แก่ราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนู ตั้งแต่วันที่ ห้า ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่เขาพิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่นี่เป็นพลังงานไพ่โดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทาง ดูเป็น guideline จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอไพ่สิบใบให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคนที่อยู่ในใจคุณ เขาคิดถึงคุณไหม ขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของคุณก่อนนะครับ เป็นพลังงานไพ่เซลติคอส หมอโต๊ดอ่านตามพลังงานและหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีพลังงานไพ่ใบแรก เป็นไพ่พลังงานไพ่ Knight of Swords เป็นพลังงานการที่อาจจะมีการที่เราเคยวิ่งตามหรือการที่เราไขว่คว้าสิ่งต่างๆ ในความรู้สึกของเราในวันที่เราไขว่คว้าเขากลับไม่เคยเห็นคุณเห็นค่า ในวันเวลาที่เรานิ่งในวันเวลาที่เราหยุดเดินตามใครสักคนหนึ่ง มีคนที่จะวิ่งตามหาความรู้สึกของเขาคนนั้นนะครับ มีพลังงานไพ่สิบถ้วยความเติมเต็มความอบอุ่นความเป็นครอบเป็นครัวคุณกับเขาอาจจะเคยพูดคุยถึงเรื่องอนาคตด้วยกันหรือสำหรับบางท่านอาจจะมีครอบครัวหรือการที่มีลูกด้วยกันแล้วก็ได้นะ มีพลังงานไพ่เจ็ดเหรียญการเฝ้ารอการรอคอยความทุ่มเทความพยายามของสิ่งที่ผ่านมา คุณเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับใครแล้ว คุณเป็นคนที่เอาใจใส่ดูแลเขาทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เขานะครับ มีพลังงานของไพ่การเดินหันหลัง หรือเป็นฝ่ายคุณที่เดินถอยออกมากับความรู้สึกกับคนคนหนึ่งที่ไม่เคยเติมเต็มให้กับเรา หรือมีพลังงานการที่มีปัญหาความขัดแย้งความไม่เข้าใจทางด้านอารมณ์ซึ่งกันและกันนะ มีพลังงานไพ่ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรม คนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทางได้ความอดทนกับสิ่งที่ผ่านมา เป็นฝ่ายคุณที่อดทนมามากพอแล้วก็ได้การขับเคลื่อนไปข้างหน้าในวันนี้เป็นฝ่ายคุณที่อาจจะไม่มองหันหลัง มองย้อนกับอดีตที่ผ่านมาของคุณ Page of Cups มีพลังงานไพ่คนที่อายุน้อยกว่ากัน หรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากันก็ได้ เป็นไพ่แห่งการที่การกลับมารักตัวเอง หรือการกลับมาเอาใจใส่ในตัวของคุณเองทุกโอกาสมีให้กับคุณนะ โอกาสที่คุณจะเปิดโอกาสหรือการที่คุณเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆให้กับตัวของคุณนะครับ มีพลังงานไพ่ The Sun ความสุขความสำเร็จความสมหวังเป้าหมายแห่งชัยชนะความสำเร็จในตัวคุณเอง คุณเป็นคนที่มีพลังงานของไพ่แบบแผนและเป้าหมายในตัวคุณเอง คุณเป็นคนที่อยู่ใครแล้ว คุณมีความอบอุ่น คุณมีความร่าเริง คุณมีรอยยิ้มนะครับ มีพลังงานไพ่เดทจบเลิกราพ่อไม่ไม่ไม่ การรู้ถึงสัจธรรมแห่งชีวิตที่แท้จริงทุกเส้นทางเดินเนี่ยมีทั้งความผิดหวังความเศร้าความเสียใจความทุกข์ความเหมือนกับการที่เราสิ้นสุดความทุกข์เพื่อเริ่มต้นหรือการที่ในตอนเนี้ยเหมือนคุณนะจะไปจบกับใครมาก็ได้นะมีพลังงานของไพ่ King of Wands ราชาแห่งไฟคนที่มีความมุมานะคนที่มีการ active ในเรื่องการงานของคุณคุณเป็นคนที่ทุ่มเทในเรื่องการงานคุณเป็นคนที่มีแบบแผนคุณเป็นคนที่ทำเพื่อตัวของคุณเองนะครับมีพลังงานของไพ่เก้าดาบเป็นพลังงานของไพ่ความเครียดความกดดันการคิดเยอะความคิดมากหรือมีพลังงานการที่มีคนคนที่เคยทำร้ายจิตใจคุณหรือการที่ทำอะไรลับหลังกับคุณไว้ก็ได้กับอดีตที่ผ่านมานะมีพลังงานของไพ่ความเศร้าอยู่นะครับมีพลังงานของไพ่ สามไม้เท้าการขยับขยายการเดินหน้าในตอนนี้เหมือนกับความรู้สึกที่คุณอาจจะเปิดโอกาสหรือการที่มีเป้าหมายให้กับตัวคุณเองมีอนาคตความหวังในวันข้างหน้าของคุณนะครับมีพลังงานของไพ่ในความลึกลับในตัวของคุณเองการหาความรู้สึกที่แท้จริงในตัวคุณเองนะในตอนนี้มันเหมือนกับความรู้สึกที่คุณอาจจะเคยเสียใจหรือเคยผิดหวังการกลับมาดูแลในตัวคุณเองมากขึ้นการกลับมาเอาใจใส่ในตัวคุณเองนะครับมีพลังงานของไพ่ใน ในความนิ่งของคุณทำให้คนคนหนึ่งรู้สึกหวาดกลัวก็ได้นะหรือการที่มีสติแล้วจะสามารถผ่านเรื่องราวต่างๆกับปัญหากับสิ่งที่คุณนะจะเผชิญหน้ากับปัญหาในตอนนี้ของคุณอยู่ก็ได้คุณเป็นคนที่แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีนะครับมีพลังงานของไพ่อิงวัดเป็นพลังงานของไพ่ความเติบโตความอุดมสมบูรณ์ช่วงเวลาของความไม่มีกังวลครอบครัวที่อบอุ่นช่วงเวลาของการบรรเทาและปลอบประโลมในความรู้สึกในตัวของตัวเองนะมีพลังงานของไพ่เซลติคอร์สนะครับเป็นพลังงานไพ่สิบใบ คนที่อยู่ในใจคุณเขาคิดถึงคุณไหมมีพลังงานของไพ่ความรู้สึกที่มันนะที่เป็นฝ่ายเขาที่โดดเดี่ยวเดี่ยวเดียวดายในวันที่คุณเดินหันหลังหรือการที่คุณจบกับเขามามีคนที่ทุกข์ทนทรมานใจมีคนที่คิดเยอะคิดมากในตอนนี้ของเขาอยู่ก็ได้คิดสับสนคิดลังเลอยากกลับมาขอโอกาสกับคุณในสิ่งที่เขาเคยทำผิดไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องการที่เขาทำให้ความรักความสัมพันธ์เป็นมือที่สามหรือเขาดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือเขาดึงคุณเข้าไปตกอยู่ในสถานการณ์มือที่สามก็ได้นะมีพลังงานของไพ่คนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับมีพลังงานของไพ่ชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินกันพฤษภมกรนะมีพลังงานของการที่กลับมาเคลียร์หรือการกลับมาคุยถึงเรื่องอนาคตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับขอดูพลังงานของไพ่อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับขอเช็คพลังงานของไพ่ อดีตที่ผ่านมาของคุณนะครับ มีพลังงานของไพ่ Queen of Swords นะ มันเหมือนกับการที่เราเหนื่อยและกับความพยายามที่ทำเพื่อใครสักคนหนึ่ง แต่กับสิ่งที่เราพยายามทำเพื่อเขาคนนั้นเขากลับไม่เคยแคร์ในความรู้สึกใน ในสิ่งที่เราเคยให้โอกาสกับเขาไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้งก็ได้นะ ราชินีถือดาบนี่คือคนที่เข้มแข็งคนที่แข็งแกร่งคนที่เป็นผู้นำในตัวของคุณเองนะครับ มีพลังงานของไพ่เจ็ดถ้วย โอกาสที่คุณจะเป็นคนที่เลือกโอกาสและเส้นทาง ที่ดีที่สุดให้กับตัวของคุณเองนะ หรือก็หรือกับอดีตที่ผ่านมามีคนที่มีตัวเลือกเยอะตัวเลือกมากก็ได้นะ หรือการที่มีคนคนหนึ่งที่คิดถึงความฝัน คิดถึงความหวังที่คุณกับเขาเคยมีร่วมกันมีพลังงานของไพ่การปิดกั้นการที่เหมือนกับการที่คุณกับเขาอาจจะได้บล็อกหรือการติดต่อการสื่อสารกันไป มีไพ่แห่งการที่การวนกลับหรือการหวนคืน หรือมีคนที่อยากทักทายวนกลับหวนคืนในความรักในความสัมพันธ์ หรือคนคนนี้อาจจะเคยวนกลับกับคุณไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วก็ได้นะ Queen of Pentacles นะครับ ราชินีถือเหรียญเป็นพลังงานการที่ในความนิ่งของคุณ หรือการที่ในสิ่งที่ผ่านมาคุณเคยดูแลเขาคุณเคยห่วงใยเขาคุณเคย support ในเรื่องการเงินกับเขาก็ได้นะ หรือการที่ดูแลห่วงใยเสื้อผ้าหน้าผมแก่เขาก็ได้นะครับ มีพลังงานของไพ่ในตอนนี้เป็นฝ่ายคุณที่ดูถึงสถานการณ์ในความรักในความสัมพันธ์ เป็นฝ่ายคุณที่กลับมาดูแลตัวเองได้ เป็นฝ่ายคุณที่มีความเก่งในเรื่องการวางแบบแผนในอนาคตหรือการเงินในตัวของคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ The Star ชาวกุมลัคนากุมแสงดาวแห่งศรัทธาการมีศรัทธาในเรื่องความรักของคุณอีกครั้งหนึ่งนะ มีคนที่โหยหา มีคนที่โหยหาในวันเวลาอดีตที่ผ่านมาที่คุณเคยทำเพื่อเขาที่คุณเคยเอาใจใส่เขา มีคนที่อยากกลับมาเป็นคู่กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีพลังงานไพ่ Eight of Wands การกลับมาคิดการกลับมาทบทวนในสิ่งที่ผ่านมา เป็นฝ่ายเราที่เหมือนกับการที่เราดูแลหรือการที่การปกป้องความห่วงใยที่เราทำเพื่อเขานะ มีพลังงานของไพ่ห้าถ้วยความเสียใจถ้วยที่มันล้มไปแล้วก็คืออารมณ์และความรู้สึกที่มันพังไปแล้วการที่ความรู้สึกที่เขาทำให้ความรู้สึกของคุณต้องพังไป หรือมีคนที่เสียใจกับการกระทำที่เขาทำให้ความรู้สึกของคุณต้องเจ็บปวดหรือเสียใจกับเขานะ มีพลังงานของไพ่จัดเมนผลวิบากกรรม ผลแห่งการกระทำใครทำอะไรไว้ได้รับผลแห่งการกระทำแบบนั้นนะ มีพลังงานการที่ในตอนเนี้ยมีคนที่ได้รับผลแห่งการกระทำที่เขาทำไว้กับคุณแล้วก็ได้ ไปพบเจอใครใครคนนั้นก็ไม่ได้ชัดเจนกับเขา เพราะมีพลังงานของไพ่เจ็ดถ้วยเนี่ยกับสิ่งที่เขาไปอ่ะที่เป็นฝ่ายเขาที่หวาดระแวง เป็นฝ่ายเขาที่กลัวกับการกระทำที่เขาทำไว้หรือการที่คนคนหนึ่งอยากกลับมาแก้ไขแห่งการกระทำซึ่งกันและกันอีก เหมือนคุณกับเขายังมีผลวิบากกรรมร่วมกันยังตัดกันไม่ขาดนะครับ มีพลังงานของไพ่ เก้าถ้วยนะ เป็นพลังงานของไพ่ความเจ้าชู้ หรือมีพลังงานคนที่รักเพศเดียวกัน หรือการที่เติมให้กับเขาเท่าไหร่ก็เติมไม่เต็ม หรือมีคนที่คิดถึงวันที่คุณเติมเต็ม วันที่คุณเคยห่วงใย วันที่คุณกับเขาเคยมีเป้าหมายเดียวกัน ในวันที่เขาทุกข์ ในวันที่เขาเศร้า มีคุณคอยให้กำลังใจ คอยเป็นที่ปรึกษาให้กับเขาก็ได้นะ มีพลังงานของไพ่แปดถ้วย ในวันที่คุณเดินจากลา มีคนที่คิดถึง มีคนที่โหยหา มีคนที่อยากกลับมาทำเพื่อคุณ มีคนที่อยากกลับมาพูด มีคนที่อยากกลับมาปรับความเข้าใจกอดกับความรู้สึก หรือเป็นพลังงานแห่งการที่เขายังรักคุณอยู่ หรือการที่เขายังหึงหวงในความรักในความสัมพันธ์ Knight of Cups เป็นพลังงานของไพ่กัลยาณมิตร หรือการกลับมาขอโอกาส การง้อขอคืนดีนะ มีพลังงานของไพ่ The Hanged Man ความทุกข์มันเหมือนไปต่อไม่ได้ มันเหมือนกับไม่ถึงเขายังรอคอยที่จะแก้ไขกับปมกับปัญหา กับสิ่งที่เขาเป็นคนที่เอาปัญหาเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะครับ มีพลังงานของไพ่ The Hermit นะ ชาวกันลัคนากันนะครับ เป็นพลังงานของไพ่แสงตะเกียงแห่งการนำทาง หรือความโดดเดี่ยวหรือความเหน็บหนาวในตอนนี้ของเขา เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่โดดเดี่ยวฝ่ายที่เหน็บหนาว ในวันนี้เป็นฝ่ายเขาที่คิดทบทวนกับสิ่งที่ผ่านมา เป็นฝ่ายเขาที่ทำผิดไว้กับคุณนะ มีพลังงานของไพ่ความจริง ความชัดเจน มีคนที่อยากกลับมาเคลียร์ใจกับคุณ หรือการที่ยอมรับกับความเป็นจริงและความเป็นไป ในปัจจุบันของคุณก็ได้นะ หรือการที่มีคนมีความลับ ความลับไม่มีในโลกนะครับ ไม่รู้วันนี้ก็รู้วันหน้า มีพลังงานของไพ่หนึ่งเหรียญสิ่งดีโชคดีโอกาสดี โอกาสที่มีไว้ให้คนเห็นคุณค่า ในโอกาสที่คุณจะมอบความรู้สึกหรือความมั่นใจให้กับใครสักคนหนึ่ง โอกาสแห่งการเริ่มต้นความรักที่ดี หรือการเริ่มต้นที่ดีที่สุดคือการเริ่มต้นรักตัวของคุณเอง หรือการที่มีคนที่อยากกลับมาถือหัวใจ อยากกลับเข้ามาขอโทษและเริ่มต้นกับคุณ มีพลังงานของไพ่ The Hanged Man เขาก็ยังลืมคุณไม่ได้ เขายังเอาคุณออกจากความคิด เขายังเอาคุณออกจากความรู้สึกของเขาไม่ได้นะครับอขอดูพลังงานของไพ่ในปัจจุบันของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับ ขอเช็คพลังงานของไพ่ในปัจจุบันนะครับ คนที่อยู่ในใจคุณเขาคิดถึงคุณไหม ขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณก่อนนะครับ มีพลังงานของไพ่ใบแรก มีพลังงานของไพ่ความพยายาม หรือการที่เขาอาจจะมีการที่มีปัญหาในเรื่องการเงินในช่วงนี้กันก็ได้นะ หรือการหมุนเงินในช่วงนี้ของเขานะครับ หรือมีพลังงานการที่เขาจะพยายามกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณอีกครั้งหนึ่ง Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา วันเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ มีคนที่เสียดายวันเวลากับอดีตที่ผ่านมาที่ใช้วันเวลาร่วมกับคุณ มีคนที่อยากเข้ามาอยู่ในห้วงวันเวลาที่เป็นคุณอีกครั้งหนึ่งน่าอยากมาพูดคุยถึงเป้าหมาย และแบบแผนในอนาคตร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง มีพลังงานของไพ่ความคิดเยอะ ความคิดมาก ความคิดสับสน ความคิดวกวนในตัวของเขาเอง หรือในตอนนี้เขาอาจจะนอนไม่หลับก็ได้นะ มีพลังงานของไพ่ The Hanged Man มีพลังงานของไพ่ The Sun นะครับ ความสุขความสมหวัง คุณคือความอบอุ่น คุณคือความร่าเริง คุณคือการที่เขาอยู่ด้วยแล้ว มีความสุขในวันที่เนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่เสียดาย เป็นฝ่ายเขาที่เสียใจ เป็นฝ่ายเขาที่อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์ต้องจบกันออกมาด้วยการกระทำของเขาเองนะในตอนเนี้ยเหมือนเขาจะฝ่าฟันต่ออุปสรรคหรือการที่เขาจะกลับเข้ามาแก้ไข หรือการที่คุณกับเขาได้มาพบเจอกัน มีคนที่มีอีโก้กำลังที่จะลดพลังงานของอีโก้กลับเข้ามาก็ได้นะ มีพลังงานของไพ่ความทุกข์ความทรมานใจในตอนนี้ของเขานะ เหมือนกับการที่รอคอยคุณเปิดโอกาสให้กับเขาได้กลับเข้ามานะครับ มีพลังงานของไพ่สี่ไม้เท้า เขาอยากมาเป็นอนาคตอยากพูดคุยถึงเรื่องอนาคตกับคุณอยากลงหลักปักฐานกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะ มีพลังงานของไพ่ความคิดถึงความโหยหา เขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่ ในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่คิดถึงคุณนะครับ มีพลังงานของไพ่ Knight of Pentacles นะ มีพลังงานของไพ่ความนิ่ง หรือการที่ในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่อยากจะดูถึงสถานการณ์ว่ากับสิ่งที่เขาทำผิดไว้กับคุณ หรือการที่คุณกับเขาได้จบกันไปเนี่ย การที่เขาจะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เนี่ย คุณยังเป็นห่วงเขาอยู่หรือเปล่า คุณยังพร้อมที่จะเปิดโอกาส หรือเปิดใจเคลียร์กับเขาอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าในตอนเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่คิด เป็นฝ่ายเขาที่คิดเยอะคิดมาก กับการปิดกั้นหรือการมีกำแพงในตัวของคุณเองนะครับ มีพลังงานของไพ่คนที่เป็นพลังงานของไพ่โอกาสที่มันอาจจะรู้สึกถึงความน้อยในความรู้สึกของเขานะ ว่ากลับเข้ามาคราวเนี้ยเพราะกับสิ่งที่เขาทำไว้กับคุณนะ มีพลังงานไพ่เจ็ดเหรียญการรอคอยการเฝ้ารอความหงุดหงิด ความว้าวุ่นความกังวลใจ The High Priestess ความลับการปิดบังการซ่อนเร้นนะครับ มีพลังงานของไพ่สองไม้เท้า มีพลังงานของไพ่การปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลง สายใยแห่งความรักสายใยแห่งความผูกพันที่ยังตัดกันไม่ขาด มีพลังงานของไพ่ความผูกพัน The Emperor The Empress เก้าเหรียญนะครับ เป็นพลังงานของไพ่ความสดใส โสดสวยรวยหล่อในแบบของคุณความมั่นคง ความมั่นใจในตัวของคุณเอง Knight of Cups มีพลังงานของไพ่คนที่คิดถึงวันที่คุณกับเขาเคยเป็นคู่กัน มีคนที่อยากกลับมาเป็นครอบครัวกับคุณ หรือการที่เป็นความอบอุ่นกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะในตอนนี้เหมือนเหมือนมีพลังงานการที่เขาจะกลับเข้ามาเคลียร์ใจกับคุณ หรือการปรับความเข้าใจพูดคุยนะครับ ขอดูพลังงานไพ่ในแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะครับ ขอดูพลังงานไพ่ในแนวโน้มความสัมพันธ์ Queen of Wands นะครับ เป็นพลังงานของไพ่ราชินีถือไม้เท้า คนที่มีเซนส์ คนที่มีลางสังหรณ์ คุณรู้ถึงความคิดของเขา คุณรู้ถึงจิตใจของเขา คุณรู้ถึงคำพูดและการกระทำของเขา คุณรู้ทุก ทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องตัวของเขานะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคำพูดโกหกคำพูดไม่จริงด้วยก็ได้นะครับ เป็นพลังงานไพ่ Strength ความเข้มแข็งความแข็งแกร่ง หรือมีพลังงานการที่จะมีคนที่ยอมทุกๆอย่างเพื่อที่จะได้อยู่ใกล้คุณ เพื่อที่จะได้กลับมาขอโอกาสแห่งการคืนดี ขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นมีพลังงานของไพ่ King of Swords ราชาแห่งสายลม เป็นพลังงานของไพ่คนที่มีความเข้มแข็งคนที่มีความเด็ดเดี่ยวก็ได้นะ หรือการที่มีคนที่มีฟอร์มเยอะฟอร์มมากกำลังที่เหมือนกับการที่ในภายนอกเขาอาจจะดูเข้มแข็งแต่ภายในเขาร้อนรนในความรู้สึกในตอนนี้ของเขาเขาก็ยัง move on ออกจากคุณไม่ได้ ในตอนนี้เหมือนเหมือนกับการที่เขาอาจจะฝ่าฟันต่ออุปสรรคหรือคลื่นลมกับปัญหากับสิ่งที่เขาเป็นคนที่ก่อเอง ในวันเวลาที่เนิ่นนานมาแล้ว ในวันที่เนิ่นนานมา ในความรู้สึกของเขาเขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่นะ มีคนที่อยากกลับมา take action กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ อยากอยากพูดคุยอยากทักทายนะ มีพลังงานไพ่แปดเหรียญความทุ่มเท การทำเพื่อสิ่งที่เขาจะมาพิสูจน์ในการกระทำในตอนนี้ของเขานะ มีพลังงานของไพ่สิบถ้วยความเติมเต็มความห่วงใยความเป็นครอบเป็นครัว The World การเรียนรู้ที่คุณกับเขาจะกลับเข้ามาเรียนรู้กันอีกครั้งหนึ่งก็ได้ หรือเขาไปเรียนรู้โลกใหม่มา ไปเรียนรู้กับสิ่งใหม่ๆมา มีข้อเปรียบเทียบ มีข้อชั่งใจในความคิดของเขาว่ากับสิ่งที่ผ่านมา เขาเลือกเส้นทางเดินผิดไปหรือเปล่าในตอนเนี้ยเหมือนกับการที่เขารู้แล้วว่าคุณค่ากับความรู้สึกกับสิ่งที่เขาจะกลับเข้ามาเหมือนเอาใจคุณทุกทุกอย่าง คอย take care คุณ คอยห่วงใยคุณ คอยทำเพื่อคุณนะ มีพลังงานไพ่ความคิดถึงนะ ในตอนเนี้ยเหมือนกับการที่ยังคิดถึงเขายังคิดถึงคุณมากนะ มีพลังงานของไพ่ Knight of Swords Victory แห่งความสำเร็จ เส้นทางแห่งชัยชนะนะ ความเสมอต้นความเสมอปลายของคนคนหนึ่งการกลับเข้ามาคราวเนี่ยคุณจะดูถึงความพยายามและการกระทำกับสิ่งที่เขาจะพยายามทำเพื่อคุณมันจะเป็นการที่คุณเคยผิดหวังหรือการที่คุณเคยเสียใจกับเขามาแล้ว มันยังมีความหวาดระแวงและมันยังมีความคิดเยอะคิดมากในตัวคุณเองอยู่ว่ากับสิ่งที่ถ้าคุณเปิดโอกาสให้กับเขาได้กลับเข้ามาเขาจะทำผิดพลาดอีกหรือเปล่า ในตอนเนี้ยเหมือนกับการที่คุณนะจะรอคอยดูถึงสถานการณ์ในตัวของเขานะมีพลังงานไพ่ในทุกสิ่งทุกอย่าง ในตอนเนี้ยเขาจะกลับเข้ามาเหมือนเป็นคนใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ เป็นคนใหม่เริ่มต้นกันใหม่ทำให้ดีที่สุดในวันที่เขาจะไขว่คว้าโอกาสและความอบอุ่นที่ได้อยู่กับคุณนะครับ มีพลังงานของไพ่ The Hermit นะ มีพลังงานของไพ่ The Hermit เนี่ยเหมือนกับการที่เขาอาจจะเคย ไปเรียนรู้มาหรือการที่ในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่โดดเดี่ยว เป็นฝ่ายเขาที่เหน็บหนาวก็ได้นะ ความจริงความชัดเจนนะครับ มีพลังงานของไพ่การเคลียร์ใจ การกลับเข้ามาเคลียร์ใจเคลียร์ในความรู้สึก ถ้ากลับเข้ามาข่าวนี้ไม่ได้ชัดเจนหรือไม่ได้จริงใจกัน ตอนนี้คุณอาจจะตัดเขาออกจากความรู้สึกจริงๆก็ได้นะครับอขอดูพลังงานไพ่ในสรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับ ขอไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุไฟครับ มีพลังงานของไพ่ Page of Coin นะครับ เป็นไพ่ของการที่ในตอนเนี้ยมีคนที่เหมือนกับการถือหัวใจหรือการที่คุณจะมอบโอกาสหรือการเริ่มต้นใหม่ให้ใครสักคนหนึ่งอ่ะ คุณจะดูถึงการที่ในตอนเนี้ยเหมือนกับความรู้สึกที่มันอาจจะ ต้องการความชัดเจนนะ ต้องการเป้าหมาย ต้องการแบบแผนที่วางไว้ด้วยกันเป็นพลังงานความนิ่งความเงียบหรือการที่คุณกลับมานิ่ง ในตอนเนี้ยเขาก็ไม่รู้ว่าคุณคิดอะไรอยู่ แต่กับสิ่งที่คุณนิ่งเนี่ยคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่คิดทบทวนกับสิ่งที่โอกาสที่จะมอบให้กับเขาก็ได้นะ การเดินหน้าของคนคนหนึ่ง เพราะกับสิ่งที่ผ่านมา มีคนที่ไม่ได้ชัดเจน หรือมีคนที่ไม่ได้จริงใจ หรือมีคนที่ไม่ได้ซื่อสัตย์กับเรานะ มีพลังงานของไพ่เดทนะครับ เป็นพลังงานของไพ่การที่เหมือนเป็นพลังงานของไพ่เดทเนี่ยคือการที่จบหรือการเริ่มต้นให้ในตัวของเราเอง การหมดความทุกข์ความเสียใจนะ มีพลังงานของไพ่ความเบื่อความไม่ได้ดั่งใจ หรือการที่มันมีบางสิ่งบางอย่างบางครั้งเราก็ไม่ได้ดั่งใจอย่างสิ่งที่เราหวังดังสิ่งที่เราตั้งใจ แต่คุณเป็นคนที่เริ่มใหม่ตลอดเวลาในตัวของคุณเองนะ โอกาสต่างๆ มันอาจที่เป็นวันข้างหน้าที่เป็นโอกาสของเราที่ดีๆนะครับ มีพลังงานของไพ่ King of Pentacles ราชาถือเหรียญ เป็นไพ่ของความมั่นคง คุณเป็นคนที่รักคนยาก ถ้าคุณได้รักใครสักคนหนึ่งแล้ว คุณพร้อมที่จะทุ่มเทเขา คุณพร้อมที่จะห่วงใยเขา The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์คำอธิษฐานขอพรของคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ในคำอธิษฐานขอพรของคุณนะครับ หรือการที่คุณไปไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิ หรือการฟังเทศน์ฟังธรรม หรือการปฏิบัติธรรม หรือการศึกษาหาความรู้ในเรื่องธรรมะก็ได้นะ มีพลังงานของไพ่ The Magician นะครับ เป็นพลังงานของไพ่ดาวพุธการเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดในตัวของคุณเอง ทุกสิ่งทุกอย่างคือการเรียนรู้นะ เหมือนการเรียนรู้กับสิ่งที่ผ่านมา มีคนที่กลับมาพูด มีพลังงานการที่กลับมาพูดกลับมาคุย หรือเป็นพลังงานการที่เริ่มต้นระหว่างคุณกับเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นพลังงานของไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาพบเจอคู่คนที่ สิ่งที่เสมอกันนะ มีพลังงานของไพ่สิบไม้เท้านะครับ มีพลังงานคนที่แอบสืบแอบส่องคนที่แอบมองอยากทักทายกลับมาในความรักในความสัมพันธ์คนเก่าๆคนเดิมๆ ยังคิดถึงวันเก่ายังคิดถึงวันเดิม มีคนที่อยากกลับมาอ้อนวอนขอร้องขอคืนดีกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะ มีคนที่จะ ทำทุกอย่างเพื่อคุณนะ ทุกสิ่งทุกอย่างคือการที่เดินหน้า ในตอนเนี้ยเขาขาดคุณไม่ได้ เขาคิดถึงคุณมาก เขาอยากมาเหมือนเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอกัน ความช่วยเหลือการดูแลการเกื้อกูลในความรักในความสัมพันธ์นะครับ ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุไฟทุกๆท่านนะครับ